ส่วนตอนนี้เรามาต่อที่เม้าท์มอยซอย 9 กันนะคะ กับความห่วงใยที่หนุ่มมาริโอมีต่อสาวจันจิค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตจิตใจ เพราะมีเวลาว่างเมื่อไหร่เป็นต้องได้เห็นหนุ่มหน้าใสมาริโอไปลั้นลากับก๊วนเพื่อนทันที แต่พอชาวสายเก้ากระซิบถามว่าจะมีโอกาสพาหวานใจสาวจันจิไปเป็นสกอยบ้างหรือเปล่า เจ้าตัวรีบบอกปัดขอขี่คนเดียวแบบแมนๆครัชจะดีกว่า แบบว่าเป็นห่วงกลัวว่าสาวจันจิจะเป็นอันตรายนั่นเองค่ะ
ว่าแล้วเชียร์
บอกเลยว่าช่วงนี้สาวหญิงรฐาลูกแม่น้อยโพงามนะฮอตฝุดๆ เพราะนอกจากงานแสดงจะรุมจองคิวแล้ว งานถ่ายแบบยังติดต่อมาเพียบ โดยเฉพาะเวอร์ชั่นเซ็กซี่ แต่สาวหญิงที่ขอ say no อะฮะไม่ใช่เพราะหยิ่งหรือค่าตัวไม่โดนใจหรอกนะ แต่เป็นเพราะไม่อยากให้ใครติดภาพลักษณ์และอยากให้โฟกัสที่ฝีมือทางการแสดงมากกว่าจ้า
จัดไปค่ะ
ส่วนที่ facebook.com/9entertain ขอเก็บตกแฟชั่นเก๋ๆของคนดังที่ไปร่วมงานประกาศรางวัล CFDA Awards 2015 ของสมาคมนักออกแบบแฟชั่นแห่งอเมริกา อีกหนึ่งงานใหญ่ของวงการแฟชั่นที่จัดเต็มมาโชว์แบบเลิศๆเชิดๆทั้งเคที่โฮม วิกตอเรียเบคแฮม รวมถึงว่าที่คุณแม่ลูกสองคิมคาเดเชียนพรุ่งนี้จะใส่ชุดไหนไปทำงานคงพอมีไอเดียกันบ้างแล้วนะจ๊ะ
ชนะเลิศ
และความน่ารักสดใสของเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ Oh My Girl ในสังกัด WM Entertainment ก็ถูกใจแฟนเพลง K-POP สุดๆ เพราะล่าสุดมิวสิกวิดีโอเพลง Cupid มียอดคลิกชมทางเว็บไซต์ YouTube ทะลุ 1 ล้านครั้งเป็นที่เรียบร้อย หลังจากส่งให้แฟนๆ ได้ดูกันเพียงเดือนกว่าเท่านั้นเอง ข่าวเด็ดๆ เดินๆเอาใจวัยรุ่นยังมีอีกเพียบ เข้าไปดูโลดที่ Nine Entertain Application ค่ะ
จัดจ้านที่สุดอะ